สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวราศีตุลย์ ประจำเดือนตุลาคม มาดูกันซิว่าไพ่จะให้คำแนะนำในการดำเนินชีวิตอย่างไรกับท่านบ้าง ไพ่ตัวตนของชาวราศีตุลคือ The Temperance คุณกำลังพยายามที่จะ balance ความรู้สึกของตัวเอง หรือบางคนก็อาจจะมีโอกาสไปตรวจเช็คสุขภาพ หรือบางท่านอาจจะต้องเดินทาง โยกย้าย เปลี่ยนแปลง เดินทางต่างประเทศต่างจังหวัด <coughs> ชีวิตโดยทั่วๆไปยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือ 5 ไม้เท้า มีการแข่งขันสูง อาจจะเป็นไปได้ทั้งแข่งขันเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ มีการแข่งขันเกี่ยวกับเรื่องการงานและการเงิน คือใครที่มีธุรกิจเนี่ย ถ้าเผื่อมีคู่แข่งอ่ะ คุณก็ต้องพยายามเตรียมตัว เตรียมตัวทำให้ตัวเองอ่ะมีความสามารถเหนือคู่แข่ง สิ่งที่คุณคาดหวัง ราชินีดาบ คุณคาดหวังให้ชีวิตของคุณช่วงนี้ที่มันกำลังยากลำบากอยู่เนี่ย ผ่านพ้นไปโดยไว ง่ายๆเลย สิ่งที่คุณคาดหวังราศีตุล ชีวิตของคุณช่วงนี้มันอยู่ในช่วงที่ยากลำบาก คุณต้องการให้มันผ่านพ้นไปเร็วๆ ไพ่อดีตที่ผ่านมานานมากแล้ว 6 ดาบ คุณพยายามเดินออกจากปัญหา หันหลังให้กับปัญหา บางคนก็อาจจะออกไปหาอนาคตที่สดใสกว่าเดิม หรือบางท่านอาจจะมีโรคประจำตัวกำเริบก็เป็นได้เช่นกัน ชาวราศีตุล อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน เจ็ดไม้เท้า คุณกำลังมีคู่แข่ง คุณกำลัง เขาเรียกอะไรนะ คุณกำลังแข่งกับความรู้สึกของตัวเองด้วยก็เป็นได้ ไม่ใช่แค่คู่แข่ง แต่ตัวคุณเองอาจจะต้องแข่งกับความรู้สึกของตัวเองได้ก็ได้ หรือชีวิตของคุณอดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานเนี่ย อาจจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไข มีอุปสรรคปัญหาเข้ามา ก็เป็นได้เช่นกัน สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คือสามเหรียญ เป็นการพูดคุยเจรจาต่อรอง การวางแผนอนาคตร่วมกันภายในครอบครัว หรือถ้าเป็นชาวราศีตุลท่านไหนที่เป็นระดับผู้บริหารก็จะมีการวางแผนงานร่วมกัน มีการพูดคุยวางแผน งานร่วมกันกับหุ้นส่วน หรือแม้กระทั่ง <coughs> พนักงาน สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขคือ The Hermit สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขคือ The Hermit Hermit หมายถึง ชีวิตคุณมันเงียบเหงามากนักเหรอ ชาวราศีตุล คุณไม่ได้ต้องการความเงียบเหงา คุณต้องการมีเพื่อนคุยอะไรแบบเนี้ย และโอเค ชาวราศีตุลบางคนก็อาจจะไม่ชอบอยู่คนเดียว แต่ว่าช่วงนี้ชีวิตคุณอาจจะเงียบเหงาไปหน่อย หรือแม้กระทั่งชาวราศีตุลบางคนพยายามที่จะศึกษาหลักธรรมคำสอนฝ่ายธรรมะ แต่มันก็อาจจะไม่เข้าหัวเลยก็ได้ เพราะมันอยู่ในไพ่แก้ไขเนาะ ไพ่คำแนะนำ ขอเสริมอีกนิดนึง The Hermit เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่า ชีวิตของคุณช่วงนี้มัน เรียบๆเรื่อยๆเกินไปจนน่าเบื่อหรือเปล่า ไพ่คำแนะนำ8ถ้วย ชาวราศีตุลบางคนอาจจะต้อง เปลี่ยนแปลงสายงาน หรือแม้กระทั่งตุลบางคนอาจจะต้อง ห่างไกลคนรัก ห่างไกลคู่ครองไปช่วงระยะเวลาหนึ่ง หรือว่าอยู่ด้วยกันนี่แหละ แต่มันเหมือนอยู่ห่างไกลกันคนละโลก คืออาจจะไม่พูดไม่คุยกันอะ ไพ่คำแนะนำ โอเค อธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจเนาะ ไพ่คำแนะนำข้อแรกที่แม่หมอบอกก็คือ ไพ่แนะนำให้คุณเปลี่ยนแปลงสายงาน เปลี่ยนแปลงสายอาชีพ ถ้าสิ่งที่คุณทำอยู่มันไม่สามารถเติมเต็มคุณได้ หรือ2คุณอาจจะต้องห่างไกลคนรักไปในช่วงระยะเวลาหนึ่ง และเดี๋ยวคุณก็จะได้กลับมาเจอกันเหมือนเดิม หรือบางคนอยู่ด้วยกันแต่ก็เหมือนกับห่างไกลกัน คือไม่ค่อยพูดคุยกันอะ สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจ ชาวราศีตุล สี่ดาบ คุณอยากอยู่เงียบๆ อยากถอยห่างจาก ปัญหาความวุ่นวาย ความเครียด คุณอยากวางแผนอนาคต หรือบางคนก็อาจจะอยากพักรักษาตัวรักษากายรักษาใจของตนเอง ไพ่ใบสรุปของคุณคือ The Magician ไพ่แนะนำคุณว่าชาวราศีตุลตอนนี้คุณคิด วางแผนจะทำอะไรอยู่ โครงการใหม่ๆของคุณน่ะ ให้เริ่มได้เลยนะคะ จะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอน เพราะคุณคือ The Magician บายบายค่ะ ชาวราศีตุล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ บ๊ายบาย